ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวัน ที่สิบแปดเนาะวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ ตุลาคมเนาะและ งวดที่ผ่านมาเนาะ สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสองคู่เนาะสองคู่สองนอยนะครับก็จะมีนอยเฉพาะกิจเนี่ย มาล่าง มาล่างเก้าสามนะครับแล้วก็มานอย ปกติ ก็มาล่างเหมือนกันนะครับเก้าสี่เนาะก็ เป็นตัวเลขที่มีในตารางนะครับที่ลุงตั่นดึงมาวางนะครับ หลักร้อยที่ให้ไปเนี่ยนะครับก็มาหนึ่งตัวเนาะที่นอย นอยปกตินะครับก็คือสองนะครับ ก็หลายท่านนะครับคงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมหกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้หกนะครับแถวที่สองได้ เจ็ดเนาะแถวที่ สามได้ห้า แถวที่สี่ได้ สามนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตาราง ซ้ายขวาเนาะ หก หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นห้าเนาะ ต่อมา เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นหก แถวที่สามห้าห้าแล้วก็หกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ นะครับ แถวที่สี่สาม สามแล้วก็สี่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสองอ่า ก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่นหก รองห้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ หกรูดหก ชอบห้ารูดห้านะครับทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ สองห้า สี่หกอ่ะ สี่แปด ห้าสาม ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดห้า แปดหกนะครับ อ่าก็ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่เนาะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือ สองห้าเนาะ ต่อมาก็ เป็นแถวที่ <coughs> แถวที่สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือห้าสามนะครับ แล้วก็แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่ที่หนึ่งที่สองจะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันลักษณะนี้นะครับก็คือห้าเจ็ด อ่าต่อมา แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับนะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะก็คือตัวนี้นะครับ หกเจ็ดนะอีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ ขวา ขวาเยื้องมา ตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือแปดห้าอ่าก็ได้มา ครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ สิบแปดตุลาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้ สี่ กับหกเนาะ เป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางนะครับก็ เป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเนาะ ทั้งสี่แถวเลยว่าจะเป็นสามเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับก็ มีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับทั้งสี่แถวนะก็มีหลายคู่เนาะที่จะ สามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะซึ่ง อาจะต้องมีการเอาไปเทียบสถิติกันก่อนนะครับถึงจะมีการจับคู่นะครับ ซึ่งก็หลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณสองคู่เนาะก็คือ หก หกแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ